ละเมิดเจ้าหน้าที่ฟ้องคดีต่อศาลไหนไม่ใช่อยู่ภายใต้กฎหมายความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่แล้วฟ้องศาลปกครองทุกกรณีไม่ใช่นะ การพิจารณาว่าคดีใดอยู่ในอำนาจศาลปกครองเราจะดูว่าละเมิดเนี้ยละเมิดเนี้ยนะครับเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายหรือเปล่าเกิดจากกฎจากจากคำสั่งหรือเปล่าเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่านะครับเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรหรือเปล่า เพราะถ้าไม่ใช่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่สี่กรณีนี้มันจะเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจศาลยุติธรรมครับ ดังนั้นให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่าละเมิดเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเข้ากฎหมายความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่แล้วจะต้องไปฟ้องศาลปกครองทุกกรณีไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ นะครับ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะติวกันในเนติบัณฑิตข้อสิบครับ แล้วติวเตอร์ไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะติดตามคำบรรยายมาให้เกินสิบปีแล้วครับ นะครับคลุกอยู่ในวงการสอบกฎหมายปกครองเป็นสิบ สิบปีแล้วบอกให้ นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อติวเตอร์ได้เลย เพราะติวเตอร์สกัดมาแล้วมาจัดเรียบเรียงให้เกิดความเข้าใจที่ง่ายเพื่อเป้าหมายคือท่านไปอ่านข้อสอบแล้วตอบข้อสอบให้ได้คะแนนเต็ม